ชุดแม่แวบกว่ากูอีกนะ
มึงเล่นแม่เจ้าพญา มึงเล่นแม่เหรอ
หมายเนี่ย
รางวัลกูยังอยู่ในคอกูเนี่ยมันเล่น
กูแย่แม่เขา
ไอ้ต้นตีนจะมาถีบ
มึงอย่าเล่นอย่างนี้นะเขาตังมาให้มึงมึงไปอำแม่เหรอ ทำไม
ชุดแม่เขาสวย
มึงเห็นแม่เป็นคุณนายรัตดาเรื่องโจรกลับใจเหรอ
นั่น
อย่าไปอำ
มึง มึงเนี่ยก็เหมือนจะดีนะ
ไม่เหมือนของตัวเอง อย่างกับไอ้หนุ่มคอลเซ็นเตอร์กับแม่สาวนักตรวจคุยโทรศัพท์เก่ง
และเป็นสาวนักตรวจคืออะไร
ตรวจโทรศัพท์ไปสิ
ตรวจก็ไม่เจอหรอกเพราะอยู่หลังรถอีกเครื่องหนึ่ง
บอกให้ตรวจไลน์เอาไลน์เอาก็ไม่ยอมตรวจ
ไอ้บิ๊กศึกษามาลบข้อมูลหมดแล้ว
มาส่งพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง
แต่ว่าพี่น่ะไม่โกรธ
เพคะ มันเป็นสีส้ม
เออ
ตลกเนี่ยเขาจะแบบเออมันเป็นสารส้มนะไปทารักแร้ว่างั้น
อ่า
แต่ทีนี้พอพูดแล้วมันไม่ขำไง
มึงก็ข้ามไปมึงไม่ต้องย้อนกลับมาก็ได้
มันมันเป็นมุกคณิตศาสตร์
ไม่เห็นแล้วพ่อเขานั่งขำอยู่เนี่ยผู้ชายพ่อเขาเนี่ย
ต้องคำนวณไหน
มึงเล่นอะไรเขาก็ขำมึงเนี่ยพ่อเลยใส่แว่นเนี่ยเขา
ไหน
ชอบชอบ
ขำมึง
ชอบชอบ
กูถามจริงมึงจ้างพ่อมาเปล่าวะ
จ้างมาเออแล้วลิเกอยู่ข้างบนแล้วลงไปอยู่ข้างล่างไงคนอ่ะ
ไม่มี
มี
ไหนแล้ว
ก็นั่นน่ะชุดนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ
ชุดแม่แวบกว่ากูอีกนะ
มึงเล่นแม่เจ้าพญา
ไอ้บาส
มึงเล่นแม่เหรอ
หมายเนี่ย
รางวัลกูยังอยู่ในคอกูเนี่ยมันเล่น
กูแย่แม่เขา
ไอ้ต้นตีนจะมาถีบ
มึงอย่าเล่นอย่างนี้นะ
แม่
เขาตังมาให้มึงมึงไปอำแม่เหรอ ทำไม
ชุดแม่เขาสวย
มึงเห็นแม่เป็นคุณนายรัตดาเรื่องโจรกลับใจเหรอ
นั่น
อย่าไปอำ
มึง มึงเนี่ยก็เหมือนจะดีนะ
อย่าไปอำเดี๋ยวแม่เขาไม่กล้ามา
ผู้มีพระคุณเออ
ลิเกก็มัวแต่เล่นไป
เออ
อ่า
ดองเด็กวัดเสียงหวานก็แต่งหน้าทาปาก
แล้วขึ้นโชว์ไง
ไม่รู้ตัว
โชว์ด้วยอ่ะ
ขึ้นโชว์ดิเขา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วย
อืม
สอนรามเขาคุยกันแล้วด้อมเด็กวัดเสียงหวานถ้า
นะคะ
ฮะ
เกิดสอนรามร้องเพลงจะต้องขึ้นมาเต้น
กำลังโบ๊ะแป้งใหญ่เลย
อยากจะรู้นะว่าในสารของพ่อปู่มินทานั้น มีสิ่งใดสำคัญกันเล่าพระน้องท่านมังสุมา
ทุกคนมองข้าพเจ้าเป็นตาเดียวกันเลยนะ
ใช่อะสงสัยอะ
คงจะสงสัยกันนะสิ เอาเถอะ เรามาสุมาจะบอกให้ทุกคนรู้ก็ได้ว่าณบัดนี้พ่อปู่มินทราแห่งสารวิน ได้ส่งศพพระราชสารตราพร้อมด้วยรูปถ่ายหลานสาวซึ่งมีนามว่าธิราวันพ่อปู่มินทราหวังเอาไว้ในภายภาคหน้า ว่าจะยกหลานสาวธิราวันให้เป็นคู่แต่งงานกับเรามังสุมา ดังนั้นเรามังสุมา อยากจะขอถามความคิดเห็นจากมังช่อทหารคู่ใจของเราเป็นคนแรกว่าเรามังสุมา สมควรที่จะตอบรับสารพ่อปู่มินทรานี้หรือไม่ และที่สำคัญ ที่ราวัน เหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า
ขอเดชะพระองค์ท่าน พ่อปู่มินทางสารวินนคร ในอดีตเคยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่สิบสองปันนาต้องยอมสยบเพราะความเก่งความกล้าของพระองค์แต่ณตอนนี้ จะมาขอสวามิภักดิ์กับพระองค์มังสุมา และอีกอย่างหนึ่ง จะมอบหลานสาวที่เราเป็นคู่แต่งงาน มังชอบมันนั่งไตร่ตรองดูแล้วมันน่าแปลกนะพุทธเจ้าค่ะ
เอาละมังชอบ
เออ
เจ้าไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า ตอบมาเลย เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
กระหม่อมคิดว่าไม่เหมาะพุทธเจ้าค่ะ
ปากเสียปากไม่ดี
ไม่เหมาะอย่างนั้นเหรอวะ
แต่ต้องให้ดีก่อนพระองค์ท่าน
มึงรู้ไหมมึงขัดใจพระองค์ท่านเหรอ
อาจจะเป็นกลลวงของพ่อปู่ก็ได้
พระบิดาเนี่ยค่ะ
พระน้องท่าน
คือ ธิราวันน่ะ เหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า เหมาะเนอะพี่นะ
ที่ดาวันงามมากเลยพระน้องท่าน
เหมาะ เหมาะเนอะ
ถ้าหากว่าเป็นความคิดเห็นของพี่เรตยาพี่ก็คิดว่าที่มังช่อกล่าวมาก็มีเหตุผล
เหมาะเนอะ
พี่ก็คิดว่าไม่เหมาะจ้ะ
ไม่เหมาะอย่างนั้นเหรอ
ไม่เหมาะ
ตกใจ
ใช่สิ อะไรอะไรที่จะเป็นของน้องเนี่ยมันดูแล้วไม่เหมาะไม่สมหรอก ไม่เหมือนของตัวเอง เหมาะจังเลยมั้ง อย่างกับไอ้หนุ่มคอลเซ็นเตอร์กับแม่สาวนักตรวจ
คอลเซ็นเตอร์อะไร ใคร
คุยโทรศัพท์เก่ง
ฮะคุยเรื่องงานหรือเปล่า
ผมมีธุรกิจ
ธุรกิจอะไรอ่ะ
เยอะแยะผมขายเยอะ
และเป็นสาวนักตรวจคืออะไร
ตรวจโทรศัพท์ไปสิ
ตรวจก็ไม่เจอหรอกเพราะอยู่หลังรถอีกเครื่องหนึ่ง
บอกให้ตรวจไลน์เอาไลน์เอาก็ไม่ยอมตรวจ
โอ้ไอ้บิ๊กศึกษามาลบข้อมูลหมดแล้ว
และอย่าลืมไปเอาของมึงด้วยนะข้างข้างรถกูอีกเครื่อง
แม่เปลวสี แม่เปลวสี ไปออกจากคณะนี้แล้วไปสมัครคณะนู้นไป
ออกไปเต้นไป
กำลังเคิร์ฟเลย
กำลังเข้าไปค่ะ
พอไล่ปุ๊บอีสีหูดีเลยไปเลย
ที่ราวันเหมาะกับรามังสุมาหรือไม่
เออคือ
ตอบให้มันเร็ว
พี่ตอบว่าอะไร
เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
แล้วแต่จะตอบสิ
คือว่าเออเออคือ
เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
ไม่เหม็นเพคะ
เขาหมายถึงเหมาะไม่เหมาะ
อ๋อ ไม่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 ค่ะ
ไม่น่าถาม
ไปเต้นด้วยไป
ต้องไปจับตัว
<laughs> บอกแล้วให้เอาเครื่องเสียงข้างหลัง แล้วก็มามั่วกันอยู่ข้างหน้าเวทีเนี่ย
มันชงาย
ฮะ
ที่ราวันเหมาะกับรามังสุมาหรือไม่
ขอเดชะมีแต่คนตอบไม่เหมาะทำให้พระองค์ท่านต้องมีน้ำโห
พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่ารู้ใช่ไหมว่าต้องตอบยังไง
ขอตอบเอาใจพระองค์
ให้ถูกใจรามังสุมา ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมังฉงายมึงช่วยตอบให้เสียงดังฟังชัดๆหน่อยสิว่า ว่าที่ราวันบอกกับเรามังสุมาหรือไม่
ไม่เหมาะ
ไอ้เวร
มึงเงียบไปเลยนะ ไอ้ช่วย
พะยะค่ะ
ที่ราวันเหมาะกับรามังสุมาหรือไม่
เออ ก้าวหม่อมฉันคิดว่า เหมาะไหมพะยะค่ะ
เหมาะไหมเด็กเอาที่ไหนนอนล่ะ
มึงพูดไม่รู้เรื่อง
ขัดใจข้าพเจ้าทุกคน
ตั้งแต่สารส้มแล้วนะมึง
ใจเย็นก่อนพระน้อง
ไม่ต้องพูดเลยพระยาค่ะพระพี่นาง
นี่ทหารมาถามเราหน่อยจะตอบให้เจาะเลยนี่มึงเลิกลำสักทีได้ไหมเนี่ย
อ้าว
อ้า ฟาบา
พ่อดาวประจำเมือง
ผู้เจ้าข้า
อุบากอง
ผู้เจ้าข้า
ไปนั่งอยู่สักไกลเลยมามามานี่นี่มาใกล้ๆเรามาสุมาตรงนี้เลย
เออก็กระหม่อมฉันก็รอให้ฟาบาทเนี่ยเรียกกระหม่อมฉันอยู่นะผู้เจ้าข้า
เรามีเรื่องอยากจะถามสักหน่อย
ผู้เจ้าข้า
ที่ราวันสวยหรือเปล่าวะ
ขอพระราชานุญาต บ้า ขอเดชะ โอ้โหนี่ขนาดพระฉายาลักษณ์ยังสวยขนาดนี้และถ้าเกิดว่าเจอตัวจริงจะสวยขนาดไหน นี่องค์หญิงที่ลาวันนี่ก็สวยพระองค์ท่านก็หล่อหน้าก็หวานนี่เชื่อไหมถ้าเกิดว่ากองเป็นผู้หญิงนะจะยอมเป็นเมียพระองค์ท่านสักคืน แต่มันทำไม่ได้เหมาะสมกันมากเปรียบเสมือนกิ่งค้อกับใบหยกเลยพุทธเจ้าค่ะ
เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ
ไม่มีอะไรจะเหมาะขนาดนี้
อุบากอง ตอบถูกใจระมังสุมาแบบนี้
พุทธเจ้าค่ะ
พระองค์เห็นซะก่อน
รับไปเลย เจ็ดขั้น เราประทานยศให้กับเจ้าอุบากอง
เจ็ดขั้นเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
อย่าไป
แล้วแล้วจะไม่มีใครอิจฉากองเหรอพระเจ้าค่ะฟาบาท
อย่าไปอิจฉาใครนะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะวาสนาของกองแท้ๆขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
รับไปเล็กๆน้อยๆนะอุบากอง
เป็นไง ปากดีเป็นสีแก่ปากแม่ พูดชมหน่อยเดียวแผ่มมันตั้งเจ็ดขั้นหาที่ไหนได้ เฮ้ย ดาวตลกกินนารีทอง มองหน้ากูไหมวะ
อ๋อผมมองคนปากดีครับ
เอาเฮ้ยปากดีเนี่ยเป็นสีแก่ปากแต่มึงพูดมากระวังปากจะมีสีกูนี่ทหารเจ็ดขั้นเว้ย
ก็รู้ว่าพี่ยศใหญ่กว่าผมแล้วผมแค่สี่ขั้น
ฝากเนื้อฝากตัวกูไว้
ครับผมสวัสดีครับฝากด้วยนะ
เออ เฮ้ยมองไปมองมามันก็หล่อเหมือนกันนะเว้ย
ชมใครพี่ชมผมเหรอ
เออชมมึงนั่นแหละเออ
จริงปะเนี่ย หล่อเหรอ
หล่อมันว่านเลยมึงอะ
วาด เอ เอฟ
ว่านหางจระเข้
แหมใครจะไปหล่อสู้พี่เบลได้หรอ รูปร่างก็ดีดูหน้าเนี่ยหล่อหน้ากลมเหมือนไข่เป๊ะเลยว่ะ
ใครเป็นไข่ไก่วะ
ไม่ใช่ไข่กูเนี่ยแหละ
พระตอบสาร
พระน้องท่าน
ด้วยทันใด เพราะถูกใจ เสียงจริงๆไม่ยอดหญิง
เดี๋ยวซีไม่ฟังแล้ว
ที่รัก ข้าอยากพบ
เร่งตอบแล้วเจ้าค่ะ
และแล้วราชบุตรมังสุมาก็จะตอบสาร
ราชทูตรอนานแล้วเฮ้ย
พระองค์ท่าน
อย่าทักท้วง
ใส่ตองก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
โอ้
เอาแล้วครับ
ไม่ฟังเลย
มีปากกาขาดหมึกซะ
โอ้
อ้าว
แล้ว
ไอ้ไงช่วยพระองค์หน่อยเร็ว น้ำหมึกหมดแล้ว
ไปไปไป ขาดน้ำหมึก
เอาเหอะน้ำหมึก
หวานยาให้กู
อ้าว ติดไหมพระเจ้าค่ะ ไม่ติดติดเลย
เห็นไหม นะโทษ
ราชทูต
ต้องเปลี่ยนหมึก
ไป
โทษ
ช่วยพระองค์ท่านหน่อย
ใช้หมึกเมืองท่าน
ทหาร ขอเดชะพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โห
แม่จ๋าเหม็นยัง
ไม่ลองเลยอ่ะ
ขอเดชะไม่น่ารีบตอบสารกลับไปเลย
ท่านราชทูต ท่านจงนำสารนี้ ไปถวายให้กับพ่อปู่มินทรา เดินทางปลอดภัยนะท่านราชทูต
รีบไปรีบมานะราชทูตพวกเราจะรอท่านอยู่
ไปไปไวเข้า
โชคดี นี่มึงเชื่อไหมถ้ามึงไม่ลำนะมึงถึงเมืองนานแล้วเนี่ย
เอาเป็นลิเกลำก็ต้องงี้แหละ
น่ารำคาญ
เออ
อุบากอง
ผู้เจ้าข้าฝ่าบาท
เดี๋ยวเชิญท่านไปพบตำหนักส่วนพระองค์เรามังสุมามีรางวัลจะประทานให้
ขอพระทัยผู้เจ้าค่ะ
ส่วนพวกอิจฉาริษยาแล้วก็ อดทั้งหมด
พระน้องท่าน
มาส่งพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องยุ่งเลย
มาช่อถึงแม้ว่าน้องจะโกรธแต่ว่าพี่น่ะไม่โกรธ
เพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะไปประลองเพคะ